โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Ata อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่าเดอะหมี่เทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่สายแทงนะครับ ที่พวกเราจะไม่ค่อยพบเจอกันบ่อยนะ ไม่ว่าจะใน rank หรือว่าในโหมดธรรมดานะครับ คลิปนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆมาดูนะครับ การเดินเกมของ Ata อันดับหนึ่งเนี่ยเขาเดินเกมกันยังไงนะครับใน patch นี้นะ ก็ Ata คนนี้เล่นไปทั้งหมด ห้าร้อยสิบแปด เกม อัตราชนะ ห้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม นี้ก็เป็น rune นะครับ ตามนี้เลยนะ ส่วนไอเทมก็ตามในเกมเลยนะครับผม ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถไปดูได้ใน Top Serve ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย skill คร่าวๆของตัว Ata กันนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการกระโดดสองครั้งนะครับ ครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการ stun ศัตรูนั่นเองนะครับ ส่วน skill สองเนี่ยถ้าใช้โดนศัตรูเนี่ยจะทำการดึงศัตรูกลับหาตัวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่ด้วยนะครับผม ส่วน skill ulti เนี่ยจะเป็นการสร้างสมอเรือขึ้นมาบังไว้นะครับ เรียกว่าขังก็ได้นะ แบบศัตรูจะหนีแล้วก็ ulti ขังอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถกดยกเลิกได้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าสมอเรือเนี่ยจะอยู่กี่วินะครับ นี้เขาก็มาช่วยเพื่อนฟาร์มเนาะ นี้เขาก็เดินโซน ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงครับผม มาแล้วครับ ผลักศัตรูเข้ากำแพงแล้วทุกคน โอ้โห แล้วตอนนี้อย่างนัวเลยนะ ต้องถอยนะครับ เกือบตายนะ Ata เมื่อกี้ ส่วนหลอดขาวๆเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ว่า น่าจะเป็นการทำ damage มั้งแบบ เราทำ damage เท่าไหร่เนี่ย เลือดมันก็จะเด้งกลับมาเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ่าเนี่ยก็เป็นการวางสมอเรือนั่นเองนะทุกคน skill ulti เนี่ยมันขังเพื่อนได้ด้วยนะครับ จะใช้ก็แบบต้องดูดีๆด้วยนะ แบบเพื่อนจะหนีเราไปขังเพื่อนแบบ <laughs> เพื่อนโดนคิวตายอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็แบบต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยนะ อันนี้เขาก็เล่นใน iPad นะครับ ภาพมันก็จะแบบขว้างๆอย่างนี้นะ เห็นแบบชัดมากเลยนะ ทั่วทุกมุมมองเลยนะครับ อีกฝั่งเป็นมูลาดเม็ดส้มด้วยนะครับ ผมลืมบอกนะ ยังไงครับผม ขังมูลาดไหม โอ้ย แรงนะ เกือบตาย ต้นเกม Ata เนี่ยจะไม่ค่อยถึกมากนะครับ จากที่ผมสังเกตนะ แท้งตัวอื่นเนี่ย ผมมองว่ามันอาจจะมีความถึกกว่า Ata อยู่นะครับ แต่มันดีตรงเด้งเลือดกลับมาได้เนี่ยแหละ ผมก็ไม่เข้าใจ เอ่อ การเด้งเลือดของ Ata สักเท่าไหร่นะครับ แล้วฟ้ามันจะมีคนเวนะน่ะ ขังแล้วครับผม ขังสองนะ ยังสวยเลย ยังไงครับ อลิส หนีได้ไหม แต่เลนบนทอนเก็บเวเลสได้นะครับ เมื่อกี้เห็นอยู่ ยังไงครับผม เอลสุ โอเค flicker ไปหนึ่งทีนะ โชว์หล่อเท่นะครับ อ๋อ ผลักเข้ากำแพงนะครับ ผลักเข้ากำแพงเนี่ย จะทำการ stun ด้วยนะครับ ผมลืมบอกเลย skill สองมันผลักเข้ากำแพงได้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เขาก็จะมาเล่นเลน carry บ่อยหน่อยนะครับ มาช่วยทอนนะ ทอนแบบยิ่งมีคนเลี้ยงยิ่งเกิดง่ายเนี่ย ยิ่งสบายนะครับ โห ลูเมียตายเลยเหรอ ตายไวมากนะครับ รอดไหมเนี่ย อืม ดีนะมูลาดเขาไม่มี stack เล่นนะครับ ถ้ามี stack อาจจะแตกได้นะครับเมื่อกี้ ตรงกลางยังไงครับผม แต่สักตัวไหม ผาข้อกำแพงครับ โอ้โห โคตรสวย ช็อตนี้ อืม โดดลิเลียน่านะครับทุกคนเมื่อกี้ โอ้แต่สวยอยู่นะ เมื่อกี้มูหลานหนีไม่ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวแก้ทางซิปด้วยนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่บางคนก็รู้นะ แบบถ้าซิปจะกิ้งหนีเนี่ย เราสร้างสมอเรือดักแล้วซิปเด้งกลับมาได้นะครับ เกมนี้แบบค่อนข้างสูสีเลยนะ จากสกอร์นะครับ เจ็ดต่อเจ็ด แล้วยังไงครับผม จะมีไฟหรือเปล่า และโอเมนล็อกอลิสนะครับ เล่นไหม โอ้โห โคตรเยอะ แล้วขังนะครับ ได้ตัวอะไรน่ะ เกมนี้แบบจะทรงตึงๆหน่อยนะ เก้านาที เจ็ดคิวนะครับ เจ็ดต่อเจ็ด เท่ากันเลย อันนี้เขาก็อัพเป็นสกิลหนึ่งนำนั่นเองนะครับ สกิลกระโดดเนาะ ยังไง เอาโอเมน ล็อกว่าวไปหนึ่งที ยังไงครับผม เวเลสตายแล้วหนึ่ง แต่เมื่อกี้ลิเลียน่ากดแข่งนะครับ ก็น่าจะคุ้มอยู่เนาะ รอซื้อแข่งเขานะครับ เอาละครับ ได้บาแลกแล้ว บาแลกล่าง ยังไงครับผม อีกฝั่งตายสองนะ แล้วช็อตนี้ครับ เรียบร้อยครับ มูลาด โอ้โห เอลสุ ตายคาที่นะครับ แล้วตีป้อมเลยนะ มังกรแทงป้อมอยู่ จบแล้วนะครับ โอ้โห เพิ่งสิบนาทีนะครับ สิบนาทีเป๊ะๆเลยนะครับผม ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของ Ata อันดับหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป patch เก่านะครับ ดาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดาวนะครับ โอ้โห เยอะนะ ท้ายซีซั่นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดาวอะไรเงี้ย ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับผม ส่วนช่องทางการติดตามของ Ata คนนี้นะครับ ก็เขาไม่ได้ให้ไว้นะครับ แต่ว่าเขาฝาก Discord มาโปรโมทนะครับ ก็คือ Discord นี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปหาเพื่อนเล่นกันได้นะครับผม น่าจะเป็น เอ่อ อะไรอะ ดิสหาเพื่อนเล่นมั้ง ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอื่นๆเนี่ย สามารถเม้นต์กันมาได้นะครับ ผมเนี่ยจะพยายามหามาให้ทุกคนดูเลยนะครับ เป็นไปได้ก็อยากทำทั้ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัวเลยนะ เฮ้ย มันมีถึง หนึ่งร้อยสิบ ตัวมั้ง เออ น่าจะถึงแล้วแหละ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัวนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ